สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับโปรแกรม Scratch นะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนคำสั่งที่เราได้เรียนมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ที่เราได้บันทึกเมื่อคาบที่แล้วนะครับ ก็ไปที่ไฟล์ Load from your computer เปิดไฟล์ที่ต้องการนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วครูตั้งชื่อว่า Move ศูนย์สอง ครับ เรามาดูพิจารณาคำสั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่ามีคำสั่งอะไรบ้างครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้คำสั่งก็จะเหมือนกันเป็นการทบทวนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองคลิกธงเขียวดูว่าผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากการที่เราลากบล็อกมาครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวละครสองตัวด้วยกันก็คือแมวกับค้างคาวนะครับโอเคนะครับ เราจะเห็นว่าตัวละครแมวเดินจากซ้ายไปขวา ตัวละครค้างคาวเดินจากขวาไปซ้าย แล้วก็มีข้อความทักทายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอสร้างบล็อกคำสั่งใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ไฟล์ New นะเริ่มแรกทุกครั้งเลยนะครับ เราก็จะเลือกคำสั่งชุดคำสั่ง Event นะครับ ลากธงเขียวมานะครับ ต่อไปนะครับ ตอนทุกครั้งที่เราเปิดโปรแกรม Scratch เนี่ย ตัว Sprite เนี่ยจะอยู่จุดกึ่งกลาง ถ้าเราต้องการให้ตัว Sprite เนี่ยไปอยู่ณตำแหน่งใดนะครับ ให้เราลากเอาเมาส์คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากลงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ชุดคำสั่ง motion เคลื่อนที่ แล้วก็เลือกคำสั่ง go to xy นะครับ มันจะจำค่าทุกครั้งที่เราคลิกธงเขียว ตัว sprite ก็จะเริ่มตำแหน่งที่เรากำหนดค่า go to xy ต่อไปนะครับเรามาดูคำสั่งเคลื่อนที่นะครับ ก็คือจะอยู่ในชุดคำสั่ง motion ก็คือคำสั่ง move หา move เราคลิกสังเกตแมวก็ขยับนิดนึง เพราะว่าเราตั้งเป็น สิบ สเต็ปลองเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย ดู แมวก็จะ ขยับไปไกลขึ้น นะครับนี่คือคำสั่ง move คำสั่งเคลื่อนที่ ต่อไปนะครับคำสั่ง พูด คำสั่งพูดเมื่อแมวเคลื่อนที่ ให้แสดงคำว่า สวัสดีจ้าทุกคน เราก็จะเลือกชุดคำสั่งลุก นะครับแล้วก็ ใช้คำสั่ง Say นะครับ Say for two seconds ในช่อง Say เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ข้อความอะไร ลองคลิกตรงเขียวดู ต่อไปถ้าเราต้องการให้ แมวหรือว่าสไปซ์เนี่ย เดินไป ด้วยมีการเปลี่ยนท่า แบบต่อเนื่องโดยการคลิกเมาส์ครั้งเดียวเนี่ย เราก็สามารถ ใช้คำสั่ง ทำซ้ำนะครับซึ่งชุดคำสั่งทำซ้ำเนี่ย จะอยู่ในชุด Control นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง Repeat บล็อกคำสั่ง Repeat มาครอบคำสั่ง Move แบบนี้ นะครับถ้ามี Say อยู่ข้างในมันก็จะพูดซ้ำ หลายๆครั้ง นะครับเราก็ต้อง ลากมาวางไว้นอก Repeat ทำซ้ำกี่ครั้งล่ะนะครับตอนนี้เราตั้ง Move ร้อย สเต็ปอ้าว มันก้าวขา กว้างเกินนะครับลองปรับเป็นสักสิบ อ่านะครับก็จะเห็นผลแล้วว่ามันไปอย่างรวดเร็ว นะครับ ก็คือความหมายก็คือทุกครั้งที่คลิกธงเขียว ให้ไปยังตำแหน่งที่เรากำหนดครั้งแรกก็คือทางด้านซ้าย เมื่อเจอคำสั่งทำซ้ำ ภายในคำสั่งทำซ้ำก็แล้วแต่ว่าเราต้องการให้ตัวสไปร์รูปแมวทำอะไรตัวนี้มีคำสั่งก็คือ move สิบ step ให้เคลื่อนที่ครั้งละ สิบ สเต็ป จำนวนสิบครั้ง ถ้าต้องการให้แมว ไปอยู่กึ่งกลางนะครับเราก็ไปเปลี่ยนจำนวนครั้งสักสิบห้า แมวก็จะ เดินไป ถึงจุดกึ่งกลาง เมื่อครบ จำนวน สิบห้าครั้งมันก็จะออกจาก กรอบตัวนี้แล้วก็มาเจอคำสั่ง Say ก็คือ พูดคำว่าสวัสดีจ้าทุกคน จะ หน่วงเวลาสองวินาที นะครับจะเห็นได้ว่าเวลา sprite เดินเนี่ยตัวแมวเดินเนี่ย มันไม่ยังไม่ smooth ก็คือไม่มีการ เปลี่ยนท่ายกขาตามคำสั่งในการเปลี่ยนท่าทางนะครับก็คือคำสั่ง อยู่ในชุดคำสั่ง look แล้วก็เลือกคำสั่ง Next Costume มาใส่ในกรอบจะอยู่ หลัง Move ก็ได้บน Move ก็ได้นะครับ ลองคลิกตรงเขียวดู นะครับโอเคมันวิ่งไปปั๊บสวัสดีจ้าทุกคน มันจะเห็นว่ามันเปลี่ยนท่าแล้ววิ่งอย่างรวดเร็ว นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันช้านิดนึงนะครับก็ ใช้ชุดคำสั่ง Control แล้วก็เลือกคำสั่ง wait หน่วงเวลาหนึ่งวิ ลองดูครับผม หนึ่งหนึ่งวิมันจะช้าไปนะครับ มันก้าวขาอย่างช้าๆเมื่อครบสิบรอบ มันก็จะ แสดงคำว่าสวัสดีจ้าทุกคน จะเห็นว่ามันช้ามาก อลองเปลี่ยน คำสั่งเวทเนี่ยสัก ศูนย์จุดสอง วิให้มันเร็วนิดนึง เห็นไหมครับมันก็จะ เพิ่มลดความเร็ว นะก็แล้วแต่จุดประสงค์ของเราว่าเราต้องการให้ตัวละครเนี่ยเดินเร็วหรือว่าเดินช้าเราก็มาปรับที่คำสั่งเวท นะครับตัวเลขยิ่งน้อย ก็จะยิ่ง อาจะยิ่งเร็วนะครับ ถ้าเราตั้งเป็นหนึ่งวิจะช้านะครับต้องเป็นเศษหนึ่งส่วน เศษสองส่วน ส่วนสิบนะครับก็แล้วแต่เราถ้าเราปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็จะไปเร็วขึ้นนิดนึง โอเคนะครับกำลังสวยเลย นะครับ วันนี้ก็จะมีคำสั่ง go to xy คำสั่ง repeat ทำซ้ำ นะครับจำนวนกี่รอบ move เคลื่อนที่ Next Costume เปลี่ยนท่าทาง เวท หน่วงเวลา แล้วก็คำสั่ง Say ก็คือคำสั่งแสดงข้อความ ยังมีคำสั่งอีกอันหนึ่งคำสั่งก็คือให้ ให้แมวเนี่ยส่งเสียงร้องด้วยนะครับ ต้องการให้มีเสียงร้องด้วยเนี่ยเราก็ ไปชุดคำสั่ง Sound นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง play sound ครับ play sound until done ลองดูนะครับ ดีไหมครับเสียงแมวอีกครั้งนึง อ่ะลำโพงครูปิดแป๊บหนึ่ง อ่านี่เสียงชัดเจนเลย นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็ ในการทำแบบฝึกหัดชุดที่สามก็จะมีคำสั่ง Say คำสั่ง ตัวที่ข้อที่สองก็คือ ตัวละครแมวเดินติดต่อกันหลายๆก้าวเราก็ใช้คำสั่งชุดคำสั่ง Repeat นะครับในการควบคุมให้มันทำซ้ำหลายๆรอบโดยการคลิกธงเขียวรอบเดียวนะครับส่วนข้อที่สาม เราก็ได้คำตอบจากชุดคำสั่งนี้แล้วนะครับ ครับก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ